เอาละครับเรากลับเข้าสู่ในช่วงโฮบอลเหนือนะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายของ
ครับ
HIMSANAM ตั้งวงเล่าในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับโทษฐานที่ไม่ได้เจอกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราใช้เวลากันพอสมควรเลยนะสัปดาห์นี้
ครับผม
นะครับ <laughs> ใช่แต่น่าจะมีอีกสักหน่อยนะขออยู่กันต่ออีกสักหน่อยแล้วกันเพราะว่า
เงียบไป
ต่อเวลาต่อละ
ช่วงนี้เป็นช่วงของ T3
ครับ
ครับ
รอบชิงแชมป์ประเทศสัปดาห์นี้จะทราบแล้วครับบทสรุป
ครับ
ของ T3 ว่า
ว่า ใครได้ขึ้นไปทีสองมั่ง
ครับ
ตัวสุดท้ายเพราะ
ตัวใบสุดท้ายว่าใครจะตาม
อุทัย
อุทัยกับ
กระบี่
กระบี่ไป
ครับ
นะครับ
แต่อุทัยกับกระบี่ซึ่งเป็นคู่ชิงเนี่ยความน่าสนใจก็คือจะทำให้รู้ว่าทีมไหนจะได้แชมป์ประเทศไทย
ครับ
เนี่ยครับคือเรามาดูคู่ชิงทั้งคู่เพลย์ออฟเนี่ย
นะ
อือฮะ
มันเหนือสุดเหนือใต้สุดใต้จริงๆนะผมว่าเพราะ
ถูก
อ๋อใช่ใช่
ว่าอีสาน ตะวันออกไม่ได้แทรกเข้ามาเลย
ครับใช่
เหนือกับใต้เลยจริง
ปีนี้เป็นการพบกันระหว่าง
อันนี้คือจรดเหนือจรดใต้
ๆครับผม
สิงห์เหนือประทะเสือใต้
ครับ
ครับผม
<laughs> ประมาณนั้นเลยนะฮะ
ประเภท
ครับผม
เสือใต้นี่อะไร
เสือใต้บาเยิร์น
บา
บาเยิร์น
มิวนิก
เยิร์นมิวนิก
สิงห์เหนือล่ะ
ฮัมบวร์ก
ครับ
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ผมว่าสิงห์เหนือวิไลมอกีฬาแห่งชาติ
พละเหรอ
<laughs> เชียงใหม่
คุณอยากจะไปโยงมาอีกคุณตะ
โอ้โหสิงห์เหนือ
ผมอุตส่าห์ไปไกลแล้วนะอ่ะทีนี้มาที่โปรแกรมนิดหนึ่งแล้วกันสัปดาห์นี้เป็นบทสรุปนะ
ครับ
ครับ
เริ่มจากวันเสาร์
ครับ
ชิงอันดับ
ครับ
3นัดแรกพิษโลกเสมอกับนครศรีไปอย่างเจ็บปวด
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะลูกโมงของเจ้าโปโลซาเลสลูกนั้นนะ
เสมอแบบน่าชนะมาก
ใช่
ฮะ
ๆใช่ครับ
ลูกที่จกออกมาจากประตู
โอ้โห
<laughs> เรียกควักแล้วกันนะควัก
คือ
เอ้ยคนภาคกลางเขาก็เรียกจกเหมือนกันนะ
จบ
เลย
จกทางอีสานก็จกนะ
คือกริยาคือเหมือนลวง
จบ
เออ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละทำให้ต้องจำใจแบ่งแต้ม
ครับ
ครับ
นะครับเลยทำให้สถานการณ์ในนัดที่2ที่ทางด้านของพิโลกต้องไปเยือนนครศรี
ครับ
นะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับตามโปรแกรมเนี่ยเตะเวลา
ครับ
ครับ
16 นาฬิกาเนี่ย
ครับ
พิโลกถือว่าเสียเปรียบนิดๆแล้วกันเพราะว่าเสียเวโก
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าฟุตบอลรายการนี้ยังใช้เรื่องของเวโกอยู่นะฮ
ใช่ครับ
ครับ
ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมในสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์
ครับ
พอดูเหมือนว่านครศรีจัดหนักนะ
ครับ
ขออนุญาตสบคในจังหวัด
ครับ
อือฮะ
ได้การอนุมัติว่าความจุของสนามเนี่ย
ครับ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ให้ถึง 75%
อ๋อ
70%เลยเหรอ
75%
โอ้โหตาย
75% แล้วทีมเยือนนี่
ตายกะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอาจริง
ครับ
ครับ
หรือเปล่า <laughs> ที่โลกทำได้ไหม
อืม
ไม่รู้อ่ะต้องไปวัดกันนะ
ว่าไงคุณตะ
คือตอนนี้ผมมองนะครับล่าสุดที่สัมภาษณ์โค้ชทอมเขาบอกว่า มันเป็นงานที่ยากและไม่มีใครอยากจะเพลี่ยงพล้ำ
ใช่
อืม
คือพลาดแล้วก็คือพลาดเลยแต่ความได้เปรียบมันก็อย่างที่พี่หนึ่งบอกว่านครศรีถ้าเขาเล่นแค่0-0
ครับ ใช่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 
เขาผ่าน
เขาก็แบเบอร์ละ
ครับ
ใช่คือถ้าเสมอแบบไม่มีสกอร์เนี่ยเขาก็เข้า
ครับ
ใช่แต่ถ้าเสมอแบบมีสกอร์
เขาก็ได้ละ ก็ต้อง
ครับ
ถ้า 1-1ต้องต่อเวลา
ดูด้วย
ต่อเวลาครับ
ถ้า 2-2 อ่ะ
แต่ถ้าเราสองเรียบร้อยล่วง
เรียบร้อยพี่โลกเรียบร้อย
เป็นโกครับ
ใช่
พี่โลกใช่ไหม
ผมเรียบร้อยพิโลกครับ
ใช่
เรียบร้อยพี่โลกนะ
ซึ่งผมมองว่าตรงนี้
แต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเก็บขอ3แต้มมากกว่า
ครับ
ครับ
นะ
ดูทรงคือมันต้องขาดเกมนี้ผมว่านะ
ขาดนี่คือฝั่งไหนขาด
ไม่รู้ทีมใดทีมหนึ่ง
<laughs>
มันออกได้ทั้งสามหน้าผมว่ามัน
อ๋อสกอร์ขาดแน่นอนใช่ไหม
คือมันต้องมีการชนะแพ้กันเกิดขึ้น
อ่า
คงไม่มีเจ้าอ่ะ
เสมอใช่ไหมอ่า
ผมดูอะ ครับ
ก็หวังว่าเจ้าซีมจะโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบเหมือนเช่นเคย
นั่นนะกลับบ้านตัวเองด้วยนะครับตอนนี้ปัญหานี่คือเขากลับไปถิ่นเขาด้วยนะ
อ๋อนครศรีบ้านเขาเหรอ
บ้านเกิดบ้านเกิด
ก็เขาพังงานะแต่เขาเหมือนมาโตมาเล่นบอลอะไรแถวๆนั้นที่คุยกันมา
อ๋อโอ้
คือเขากลับไปตรงนั้นนี่คือประมาณว่าแบบ
เอาละเอาละ โอเคโอเค
เขาไม่เคยเล่นให้ทีมทางใต้เลยนะ
อือ
อืมใช่ใช่ไม่เคยเลย
คือ มาเรียนที่ม.รังสิตเล่นให้ม.รังสิตแล้วโผล่มาโขทัยเลย
เออนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้น
ครับผม
เกมนี้ขุนพลนเรศวร
ครับ
พบกับทางด้านของมังกรแดนใต้เนี่ยอะ
มังกรแดนใต้ครับผม
มองแล้ว เจ้าบ้านมีเปรียบ
ก็มีเปรียบครับ
ใช่ไหมนะ
แต
ผมก็ดูแล้ว
่ ผมดูว่าถ้ามันเสมอก็ต้องมีแบบมีสกอร์แล้วแบบเยอะด้วยอะ
ถ้าเยอะที่เข้าทางพิโลกนะ
ก็เข้าทางพิโลกครับ
เออ
คือตอนนี้ที่อย่างที่ผมบอกว่ามันออกได้ทั้งสามหน้า
โอเคโอเค
แต่ถ้าเสมอนี่ผมว่าไม่0-0นะ
ไม่0-0ใช่ไหม
ผมว่ามีประตูเกิดขึ้นแน่
เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับเพราะพรุ่งนี้เลยนะครับบ่าย
ครับ
4 โมงเย็นนะครับ
3-4 โมงเย็นนะ
ส่วนวันอาทิตย์ครับชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ
กระบี่กลับไปรับอุทัยเกมแรกเนี่ยเรียกว่าแพ้แบบเหมือนจะสู้ไม่ได้ด้วยนะครับสกอร์
ครับ
0-2
ครับโอ้โหพอ
โดยเฉพาะทางด้านของแพ้ความต่างในเรื่องของเรื่องคุณภาพนักฟุตบอลแล้วกัน
ตัวผู้เล่น แน่นอนครับ
นะ ริคาโดซานโตนี่โอ้โห พอเล่นนี่ฉายแล้วฉายอีกนะ
ครับผม ก็ทั้งริคาโดซานโตสแล้วก็นักเตะไทยก็เซโกซี่ด้วยแล้วก็เจ้าพวกอะไรจิตตปัญญาอะไรนั้นแต่เนี้ยทางกระบี่เขาก็จะมีตัวประคองก็อย่างเจ้านิดศิวพงษ์เจริญศิลป์เนี่ย
ซิโกซี่ก็ดีด้วย นะ
ก็ แล้วก็มีคนเนเซดูที่ยืนหลังนะครับแล้วก็
ครับ เดี๋ยวนะเคย
ดามิโลเรจินันโด
เล่นกองหน้าลำพูนอีกหนึ่งคนนะเนี่ยตอนนั้นมีอยู่คนหนึ่งไอ้น้องนั่นน่ะ
ก็
นั่นก็กลับไปเล่นให้กระบี่เหมือนกันตอนนี้ก็เล่นให้กระบี่อยู่เหมือนกัน
ครับ ศิวพงษ์เนี่ย
ไม่ใช่
อีกคนหนึ่งนะ
มีอยู่คนผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะมันน้องก็ทักมาอยู่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยของนครศรีเนี่ย
อืม ครับ
ขออนุญาตสบคเปิดให้เข้า 75% เนาะ
ครับ
แต่ของกระบี่นี่พูดเลยครับ
ว่า
ฟรี
อืม
มาเลย
อ๋อเหรอ
มาเออ
<laughs> เหมือนอุดรวันนั้นที่ลำพูนไปอ่ะ
ก็ ก็อ่าฮะ
ลำพูนเจออุดรก็เหมือนกันอุดรบอกเข้ามาหนักๆเข้ามาเลยเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
กระบี่ใช้สูตรนี้เลยฮะ เข้ามาเชียร์กันให้เยอะ
ก็เพราะเขาไปแพ้มา2-0ไง
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมที่จะต้องพบกับอุทัยสำหรับกระบี่เองเนี่ยกลับมาได้ไหม เพราะถือว่าอุทัยเนี่ยกลุ่มความได้เปรียบเยอะเลยนะชนะมา 2-0 ในนัดแรกเนี่ย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาส
ผมว่ายากว่ะคุณหนึ่งผมว่ายากว่ะ
ฮะ ยากใช่ไหม
ใช่
อืม
ยากใช่ไหม
เตะ
ผมว่ายากนะ
ผมจำไม่ได้ขอบคุณตาขอบคุณมากเลยที่
ตัวนอกหรือตัวไทยครับ
คนไทย
นี่ไหมแก้วเขียวนี่ไหม
อานนท์มั้ง
อานนท์เพชรวัฒน์
อานนท์เพชรวัฒน์ใช่
สิบประสิทธิ์
อานนท์ เจ้าอานนท์เพชรวัฒน์กองหน้าอดีต
แล้วก็ศิวพงศ์นี่ก็มาแวบๆที่ลำพูนอยู่ช่วงก่อนโควิดอะ
นะ ทีนี้มองดูแล้วเนี่ยโดยสถานการณ์เนี่ย น่าจะไม่น่าจะพลาดสำหรับอุทัยนะ
ครับอุทัยก็น่าจะคว้าแชมป์ปีนี้ไป
แชมป์ประเทศนะแชมป์ประเทศแล้วก็ขึ้นชั้นอย่างสง่างาม
ครับ ครับ
นะครับนี่ก็
ด้วยการเป็นแชมป์ประเทศไทย
นี่คือในส่วนของ T3 รอบชิงแชมป์ประเทศที่จะเป็นบทสรุปในสุดสัปดาห์นี้แล้วนะฮ
ครับ
ครับ
ะทีนี้มาถึง Shirt Tell
สอรี่
Story เป็นไง
ให้เสื้อ เล่าควร
เล่าเรือ <laughs> คุณตะ
เรา
เล่าเรื่องคุณตะโซโล่เลย
ไหนๆก็มาพูดถึงเนี่ยว่าที่ทีหนึ่งโซนเหนือ
อ่าฮะ
ปีหน้ายังไง
ลำพูน
ว่าที่แชมป์เลยได้ไหม
ว่าที่แชมป์ด้วยล่ะ
เดี๋ยวปีหน้ายังไงโซนเหนือบนก็ไม่น่าเหงานะ
ครับ
ครับผม
อย่างน้อยก็มีทีหนึ่งให้ได้ดูนะ
ใช่
ครับผม
อีก
มี
หนึ่งทีม
ครับผม
ครับ
นอกเหนือจากเชียงรายยูละ
ครับ
ครับผม
แต่เตะที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน
ครับ
ครับ
<laughs>